สีม่วง
โอเคคนให้ทั่วเหรอ
คนให้เข้ากันให้มันละลาย
ให้มันละลายบนให้ อ่ะกด
เออจะออกหรือเปล่าเนี่ยหรือต้องแช่น้ำก่อนนะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำวุ้นครับอย่างเราไปทำเลยนะครับมาขั้นตอนแรกเราก็
การเทผงวุ้นลงไปอันนี้วุ้นรสละลายรสส้มเทลงไปครึ่งซอง
นี่ส้มเท่ ไม่เจกลายเป็นส้มนี่ไง
ครึ่งซองของน้องเอาไว้น้องการระวังนะครับเดี๋ยวมันจะหกนะครับ
บีบบีบบีบ ชิมมันก็ดี
น้องการอยากชิมเหรอ น้องการลองชิมดูสิ
นิดเดียวเหรอ
ครับ
ไหน นี่ชิมกันดี อร่อย
อร่อยเหรอครับ
ชิมนะแล้วก็คนทั่วแล้วอย่างแม่ดูหน่อย
ของน้องการยังไม่ละลายเลยเดี๋ยวแม่ช่วยคนครับ
นั่นนะคือของแม่ ของแม่ยังชั่วเลย
ผสมน้ำเปล่าลงไป
มาได้คน โอเค
สัก 100
ของกันด้วย
เดี๋ยวน้องการคนนะครับ
อึกอึกอึกนี่นะคน
โอเคน้องการคน
จะได้กินเป็นน้ำกันน้ำเย็น หูกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
นะครับ
ไม่หอมไหม
น้องคนละดีนะครับเดี๋ยวมันหกครับ
โอ้โห ลองแบบนี้สิ เฮ้ยเหมือนน้ำส้มเลยอ่ะ
ถ้ามันเป็นวุ้นส้มไหมครับ
แม่ลอง ง่ายไหมของ มันก็ชอบสีส้ม
นะครับ
ไม่ชอบสีอะไร
ชอบรสองุ่น
นี่บอกว่าชอบรสสับปะรด
ไม่มีรสสับปะรดไงครับก็ต้องชอบองุ่นสิครับมีองุ่นกับส้ม ไหนของน้องการเป็นยังไงแม่คนช่วยมา
ดูมือ ขอดูหน่อย กินในส้มไหม
น้องการจะทำเป็นสีผสมหรือว่าจะทำสีละอันครับ
สีผสม
สีผสมเหรอครับ
ใช่ น้องก็อยากผสมดูว่าจะได้สีอะไรมาน้องขอช้อนแม่หน่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่
น้องการจะทำเป็นรูปอะไรป็อปอิทรูปอะไรเอ่ยไดโนเสาร์กับอะไรสับปะรดเหรอครับ
งั้นเอาปลาหมึกดีกว่า
ปลาหมึกเหรอครับ
ใช่
ปลาหมึกอย่างเดียวเหรอครับ
แล้วก็สับปะรดแล้วก็ งั้นเอาปลาหมึกกับในเสา
โอเค
ชึบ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 
อันนี้เราก็จะมาเทลงทีละเอารูปไหนก่อนครับ
ปลาหมึกก่อน
ปลาหมึกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงเอาวางลงนี่ก่อน
อันนั้น แม่ในวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้ทำบุญ
ครับ
ดีใจมากเลย
การอยากทำอะไรวันแล้วเหรอครับ
ได้มันอยากไม่มันก็ไม่ได้ทำมาหลายวันแล้ว
โอเคทีนี้ไม่ให้น้องการเทลงในบล็อกนะครับ
เย้ ได้ให้ถึงอย่าให้ร้อนนะ
สีม่วงก่อน
โอเค
น้องการเดี๋ยวไม่จะทำให้เป็นตัวอย่างให้ลูกก่อนน้องการค่อยหยอดลงแบบนี้นะครับ
โอเค ไป
เนี่ยน้องการหยอดลงให้เต็มเต็มน้องการมาหยอดลง
เอิร์ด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  มาลุ
จับตรงนี้การจับตรงนี้ครับจับตรงนี้
นี่กลัว
จับตรงนี้จับนี้แล้วก็
กลัวจะหกอะให้จับ
น้องการก็หยอดลงไปเลย
มันจับลุงเยอะเหรอ
ครับจับแล้วก็หยอดลงไปเลย
เดี๋ยว
ลงต่ำๆลูกหยอดให้เต็มเต็มหยอดให้เต็มทุกอันเลย เทอีกครับเทให้มันเต็มเต็มล้นไปเลย
ร้อนเลยเหรอ
นี่ล้นเลยครับ
จริงด้วย ให้มันหมดเลยเหรอ ใช่พ่อ
ล้นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอันไม่ใช่
ใช่ ชื่อต่อไปส้ม
ต่อไปเอาเดี๋ยว น้องจะเอาอะไรอีกเนาะไดโนเสาร์ใช่ไหม่
ไดโนเสาร์ ใช
ไดโนเสาร์เราเอาเป็นสีผสมดีกว่า
ใช่ได้ใช่ใช่
ไดโนเสาร์เราจะเอาสีม่วงแล้วก็
สีส้ม
สีม่วงแล้วก็สีส้มโอเคน้องการหยอดลงไปเลย
มาสมสีกัน
น้องการเทลงเลย
เฮ้ยน่าอยากรู้ว่าจะออกเป็นสีอะไรที่ได้ผสมกัน ไม่ได้เป็น เฮ้ยดูเหมือนม่วง
โอเค
ผสมกันจะเป็นกลายเป็นสีอะไรอ่ะ
ได้สองอันแล
เฮ้ย ม่วงผสมกั้นเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่า
ว ทีนี้เหลือสับปะรด สีอะไรก่อนสีส้มก่อน
ส้มก่อน
สีส้มแถวแรกใช่ไหมครับ
ใช่แถวแรกเดี๋ยวต่อไปสีม่วง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ให้เต็มเลยเหรอ
แล้วต่อไปแถวที่สองแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายแถวสุดท้าย
ต่อไปสีม่วง สีม่วง
แล้วก็สีส้ม อ้าวทีนี้เอาสีม่วง
สี ม่วงสบายมาก แม่เสียให้ถึง
เทเหลืออีกกี่แถวอีกสองแถวสามแถว
เจ้า
เอ๊ะมันจะเป็นวุ้นให้เราหรือเปล่าน้องการว่า
ผสม แล้วก็ไม่รู้ เราไม่แน่ใจ
<laughs> เราต้องมาลุ้นต่อไปว่ามันจะเป็นให้เราหรือเปล่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้สักพัก
เฮ้ย ผสม ทำไมมันสีเขียวอ่ะ
แล้วเราค่อยจะมาดูว่ามันจะแข็งตัวยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวก็เอาไปแช่ตู้เย็นกันดีกว่า
เราต้องกดให้มันมีรู โอเคงั้นกดไปที่รูหมดแล้ว มาได้
เราจะมาต่อกันนะครับว่า
ว่าบุญ
ที่เราแช่วุ้นไว้ในตู้เย็น3 ชั่วโมงจะแข็งหรือเปล่า
มันแข็งแล้ว แข็งแล้ว
เราจะแกะยังไงเนี่ย <laughs> แกะออกงี้เหรอ
ไม่สนจะได้หรือเปล่า
แกะมันแกะได้ไม่สวยเพราะว่ามัน
เอ๊ะเหมือนจะได้
ปุ่มมันนี้มันน่าลงไปมันก็เลยแกะไม่ค่อยได้เนาะ
โอ้ นี่ไงก็ได้แล้วมันแกะได้ เชดาโอ้นี่ก็ได้อีก
นี่ <laughs> สรุปแล้วได้แค่นี้ใช่ไหมแกะอย่างอื่นแบบนั่นยากเนาะ นี่พี่ก้าแอบไปทำแบบใส่ถ้วยมานี่เป็นพุดดิ้งอย่างนี้เลยนี่เป็นวุ้นเจลาตินนะพี่ก้าตักให้กิน
ใน ได้ของชิมหน่อย
อุ้ยโอ้เหมือนพุดดิ้งเยลลี่เลย
เหมือนจะได้บอมเลยอะ
กินนี่ก่อนนะ ก็จะลองชิมดูบ้าง ครับนี่เอากินด้วยดี ก็สำหรับวันนี้พี่กาบน้องการขอตัวไปกินวุ้นที่พี่กาบน้องการทำช่วยทำก่อนนะครับ
กินก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามต้องการของเราด้วยนะคะ
ใช่เหรอไม่ใช่เก้ากานต์ชาแนลหรอ
ใช่ ใช่
ครับสวัสดีครับ
ต้องพูดช้าๆแบบนี้เหรอ
ครับ
น้องกันบังพัดลมไว้ไม่ให้มันหายเย็น
นะครับ
ใช่ ชิมหน่อยก็ดีได้ไหมอ่ะ
ยังไม่ค่อยชินครับ ของน้องการละลายหรือยังเอ่ย
น้องก็ละลายแล้ว
โอ
โทษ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 
้
นี่ แม่น้องจะใส่ ชุดหล่อๆมาถ่าย เนี่ยเพราะว่าจะได้เท่
ครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
โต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 จิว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 
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ